สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็กลับมาใน 99 คืนในป่า เพราะว่าคลิปนี้จะมาท้าทายนั่นเองอ่าฮะกลับมากันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการท้าทายในครั้งนี้เนี่ย คือต้องบอกว่าในรูปแบบนี้ดีกว่า ผมจะไปเอาชีวิตรอดโดยการไม่ไปอยู่ในแคมป์รูปแบบนี้เลยครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะให้มันสอดคล้องกับอัปเดตในครั้งนี้ด้วย ก็คือผมจะใช้ชีวิตในไบโอมภูเขาไฟนั่นเอง โอ้โห โอ้โห แค่คิดก็ปวดหัวแล้วครับ เพราะว่าในไบโอมภูเขาไฟเนี่ยมันเป็นไบโอมใหม่ และเอาจริงๆผมก็ยังไม่ได้สำรวจแบบเต็มที่เท่าไหร่ด้วย ในคลิปนี้ก็จะต้องไปอาศัยอยู่ในตรงบริเวณไบโอมภูเขาไฟแล้วเดี๋ยวไปสำรวจกันให้ทั่วเลย โดยวิธีการเล่นเนี่ยในช่วงแรกเลยนะ ผมจะรีบทำให้แคมป์ไฟเนี่ยเต็มให้เร็วที่สุดก่อน เพราะว่าถ้าทำไม่เต็มเนี่ยมันก็จะไปเล่นได้ไม่เต็มที่เนาะ มันก็ต้องทำให้เต็มก่อน เรื่องนี้ก็ไม่ยากครับ และส่วนเป้าหมายเนี่ยก็คือจบเกมทั่วไปเลย ไปให้ถึง 99 วัน หรือเล่นให้ครบ100 วันดี เพราะว่าถ้าเล่นให้มันถึงแค่จบเกมเนี่ย มันก็จะนับรวมช่วงที่ผมทำช่วงแรกด้วย ก็คือช่วงที่กำลังทำแคมป์ไฟอยู่นั่นแหละ มันก็จะไม่เข้าคอนเซปต์ที่ว่าผมจะต้องไปเอาชีวิตรอดในไบโอมภูเขาไฟเนาะ ผมก็เลยมองว่าไม่เอาจบเกมแล้ว เดี๋ยวใช้ชีวิตให้ครบ 100 วันไปเลยดีกว่า ฮ่าแบบนี้ดีกว่า ซึ่งการนับเนี่ยผมจะเริ่มนับตั้งแต่ที่แคมป์ไฟเลเวลตันเลยนะ ตันปุ๊บ อย่างเช่นตันวันที่ 6 เนี่ย ผมก็จะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ 6 เป็นวันแรกเลยนะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆจนให้ครบ100 วัน ก็คือวันที่ 106 นั่นเอง ก็จะถือว่าจบเกมแล้วกัน เอาแบบนี้ดีกว่า มาเดี๋ยวเราไปเริ่มท้าทายกันเลยดีกว่านะครับ กับการเอาชีวิตรอดในไบโอมภูเขาไฟเป็นเวลา 100 วันด้วยกัน ไปกันฮะ let's go มามะ ก็เดี๋ยวช่วงนี้ผมก็จะรีบเล่นแบบ speedrun เลยนะครับทุกคน เพื่อให้ผมเนี่ยสามารถทำแคมป์ไฟได้เต็มเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไปอาศัยอยู่ที่ไบโอมภูเขาไฟกัน แล้วทุกๆอย่างก็จะเริ่มตั้งแต่วันนั้นครับ เป็นไง <laughs> นานแน่นอนอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมจะเอาเบ็ดตกปลาไปด้วย คือมันสามารถไปตกในตรงบริเวณพื้นที่นั้นได้นะ ตรงที่เป็นลาวามันตกได้นะครับทุกคน แถมมีปลาพิเศษด้วย ก็คือเป็นปลาเฉพาะในไบโอมนั้นนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวตอนนี้ผมก็นั่งทำแคมป์ไฟไปเรื่อยๆก่อน โอ้โห <laughs> เร็วมาก เร็วมาก วันที่ 4 ผมอัพเต็มแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวนับง่ายๆเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมค่อยเริ่มวันพรุ่งนี้ ก็คือวันที่ 5 เนาะ เดี๋ยวจะค่อยออกไปสำรวจในไบโอมภูเขาไฟกัน ตอนนี้ก็เตรียมตัวขึ้นวันใหม่ พร้อมที่จะย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยกัน <laughs> คือไม่เคยทำมาก่อนนะ challenge แบบนี้เนาะก็ถ้ามีผิดพลาดอะไรไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน วันที่ 5 แล้วครับ ตอนนี้นะเอามาไหนๆพ่อค้า trade โทนี้ก็มาแล้ว เดี๋ยวขอ trade เอาฤกษ์เอาชัยก่อนสวัสดีครับ ผมขอเป็นgood axe หน่อยแล้วกันนะ เผื่อได้ใช้มั้ง ไม่รู้เหมือนกันดิ ต่อไปอันต่อไปก็เอา spear มา อันนี้น่าจะได้ใช้ เอาไปตีกับไอ้เจ้าพวกแมงป่อง <laughs> เคมา เดี๋ยวเรามาเริ่มผจญภัยในไบโอมภูเขาไฟกันเลยดีกว่า ซึ่ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะ เดี๋ยวไปเช็คก่อน อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอเค ดูแผนที่หน่อยสิ ตรงแถวแถบนี้เลยนะครับ คือไบโอมเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะ อันนี้บอกไว้ก่อน มาไหมขั้นตอนแรกเนี่ย ผมก็ย้ายมาแค่ตัวกับหัวใจ แค่นั้นเลยนะ เดี๋ยวก่อนอื่นผมก็ต้องวัด ตกใจครับ แผนที่ไม่โหลด <laughs> ตกใจนึกว่าไอ้เจ้าพวกนี้ลอยได้ อ่ะไหนๆผมก็มาเจอตรงพื้นที่ตรงนี้แล้ว อุ้ยตรงนู้นก็มีโบสถ์ฮะ คือผมต้องประเมินดูว่าผมควรจะใช้ชีวิตตรงไหนนะ เอาไว้เป็นที่ที่หลบภัยเนาะในช่วงเวลากลางคืน เอาแบบง่ายๆก็ ตรงโบสถ์ตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันมีข้างบนเอาไว้หลบอยู่ ได้ละมั้งเดี๋ยว แต่ในโบสถ์มันก็เยอะอยู่นะ เวลาก็ใกล้มืดแล้วด้วย งั้นเอาตรงนี้ดีกว่า นี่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 ผมยังสามารถเอาชีวิตรอดตรงเขาเรียกว่าอะไรบันได ผมสามารถปีนบันไดข้ามคืนได้อยู่ <laughs> มันทำได้นะทุกคนในช่วงกลางคืนเนี่ยเราสามารถเอาตัวรอดได้อยู่ เอาละผมต้องหาทางเข้าก่อน ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะ มีข้างในตัวหนึ่งมาเร็วๆๆๆใกล้มืดแล้ว อันตราย มีอีกไหมข้างใน หมดแล้วนะโอเค เอาละผมก็จะใช้ชีวิตตรงนี้เนี่ยแหละครับ <laughs> ปลอดภัย 100% ฮะ กับการปีนบันไดแบบเนี้ย เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือควางมันปีนไม่ได้นะ ที่เป็นปีศาจควาง รวมถึงนกฮูกด้วย แล้วก็หมาป่า อันนี้ก็ปีนมาไม่ได้ ยกเว้นว่ามันจะไปเกิดกันด้านบนนะแล้วมันก็ลงมาตรงเนี้ย มันอาจจะทำ damage ใส่ผมได้อยู่ แต่ว่าไม่น่าจะได้ โอกาสน่าจะน้อยน่าดู อ่ะ ดูซิว่าทั้งคืนนี้ผมจะรอดไหม ในเวลาแค่นาทีกว่าๆ คือวันหนึ่งเนี่ยมัน ไม่สิ ใช่แล้วใช่แล้ว1วันมันใช้เวลาทั้งหมด4นาทีไหม รวมทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนด้วยน่าจะอยู่ที่4นาที เดี๋ยวผมต้องขอคำนวณแป๊บหนึ่งว่า ถ้าให้ครบ100วันเนี่ย ผมต้องใช้เวลาเท่าไหร่ <laughs> นั่งกันแห้งแน่ คือถ้าวันหนึ่งอยู่ที่4นาทีใช่ไหม เอา4คูณ100ปั๊บ แล้วก็หารด้วย60ปั๊บ ใช่ไหมเนี่ย ผมน่าจะคำนวณผิด น่าจะคำนวณผิด เดี๋ยวแป๊บนึง เอ๊ะมันได้ 6.6 ชั่วโมงแฮะ เอ๊ะผมคำนวณถูกปะเนี่ย เอ๊ะ6ชั่วโมงเลยเหรอ ไม่น่าถึงมั้ง เดี๋ยวมันนานไป 6 ชั่วโมงเนี่ย อ่ะแป๊บนึงค่อยว่ากัน ค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมขอเคลียร์เจ้าพวกนี้ก่อน โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> มันนานเกินไปนะครับ6ชั่วโมงเนี่ยผมว่าผมน่าจะคำนวณไม่ผิดนะก็คือเอา4ไปคูณ100ใช่ไหม4คูณ100ก็ได้อยู่ที่400นาทีแล้วก็เอา400เนี่ยหาร60มาได้ 6.6 ครับ มันอยู่ที่6ชั่วโมงกว่าๆถ้ามันนานขนาดนั้นผมคงไม่เล่นดีกว่า <laughs> อาจจะต้องหาเด็กนะอาจจะต้องหาเด็กเพื่อให้เวลามันไปเร็วขึ้นเล่นแบบนี้ไม่ได้ครับนานไป <laughs> นานไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องนั้นเดี๋ยวมาตอนนี้ผมก็ได้ที่อยู่อาศัยแล้วก็คือตรงนี้นี่แหละหอคอยตรงนี้สามารถปีนบันไดได้ไม่ต้องกลัวแล้วก็ส่วนเรื่องอาหารอันนี้สบายๆครับอย่างแรกเลยก็คือผมต้องไปหาถุงไอ้นั่นก่อนไม่สิกระสอบนะครับมันเรียกว่าอะไรนะ Inferno ไหมใช่ใช่ที่มันสามารถย่างเนื้อได้เลยงั้นผมขอมาเช็คที่โบสถ์นี้ก่อนละกันเพราะว่ามันมีหีบด้านบนเดี๋ยวลองไปเสี่ยงโชคดูว่าจะได้กระสอบหรือเปล่า โอเคอุ๊ยยังไม่หมด <laughs> ผมหิวแล้วผมหิวแล้ว เอาละสวยแล้ว มันยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งอะข้างล่างเนี่ยก็ยังเคลียร์ได้อยู่ เอาละมาดูที่ปัญหาดีกว่าปัญหาตอนนี้คือผมหิวมากๆครับเดี๋ยวอาจต้องกินเนื้อดิบนะประทังชีวิตไปก่อนแมงป่อง drop น้อย ไม่ drop เนื้อเลยครับ <laughs> ขอเนื้อสักอันเฮ้ยผมตกปลาได้นี่น่ะผมตกปลาได้ลืมไป แต่มันจะไปทันไหมเนี่ย เร็วๆรีบเช้าหน่อย อุ้ยเนื้อผมเจอแล้วผมเจอแล้วไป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 เอาเนื้อก่อนเอาเนื้อก่อน กินก่อนโอเคโอ้ยประทังชีวิตไปก่อนครับ มันต้องประทังชีวิตไปก่อนโอ้ย ข้างล่างมีหมาป่าเกิดก็ยิงไปเอาเนื้อมาก่อน โอเค โอ้ยไม่ได้เตรียมตัวนะฮะตะกี้นี้มัวแต่อยากเคลียร์เจ้าพวกลัทธิไงเร็วๆเร็วๆเช้าเช้าแล้วโอเค ผมเอาไงดีพวกนี้มันต้องกินก่อนนะกินประทังชีวิตไปก่อนเอื้อเจ็บนิดเจ็บหน่อยไม่เป็นไรตอนนี้ในโบสถ์ผมเข้าไปได้แล้วนะเดี๋ยวไปเสี่ยงโชคดูว่าจะได้อะไรมาไหมขอกระสอบด่วนๆอันนี้อยากได้มากๆขอหน่อยโอเคสวยงามครับ โอ้ย ไปย่างเนื้อกินกัน เอ๊ะทำไมหมาป่ายังอยู่เนี่ย <laughs> อยู่ได้ไงมันเช้าแล้วนี่ หมาป่าในพื้นที่ตรงนี้มันก็ไม่น่าจะเกิดได้นะเกิดมาเฉย ไม่เป็นไรผมได้เนื้อย่างมาแล้ว อันนี้ก็คือวิธีการฟาร์มของกินแล้วกันแบบง่ายๆผมจะไปสำรวจไม่สิผมก็ไปสำรวจมาหมดแล้วผมจะไปยึดตรงไหนก่อนดี เดี๋ยวปล่องภูเขาไฟค่อยไปแล้วกันเดี๋ยวผมขอมายึดตรงนี้ก่อนต้องมาเอาอาณาเขตก่อนนะฮะ <laughs> มาขโมยพื้นที่แม่จะพวกลัทธิเจอก่อนแต่ว่าไม่ได้ครับไม่ได้พวกลัทธินี้ก็ต้องเอาไปสังเวยด้วยนะเพื่อให้เข้ากับธีมหน่อย มาสิมาด้านในนี้มีไหมไม่มีแล้วข้างบนมีไหมล่ะโอ้โหอยู่กันตรึมอยู่กันตรึมโดนไปที damage เจ็บๆอุ้ยด้านล่างตรงนี้ก็มีเหรอ เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนอย่าให้มันเข้ามาได้นะครับอันตรายถึงชีวิตนะพวกนี้ โอเคเรียบร้อยไปตัวมันน่าจะตกมาจากด้านบนเนาะอุ้ยแต่ว่าใกล้มืดแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อนไปหลบซ่อนก่อนโอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะยึดพื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนก็คือทุกพื้นที่ที่พวกลัทธิอยู่เนี่ยผมจะไปเคลียร์ให้เรียบร้อยพอเคลียร์เรียบร้อยแล้วผมก็ค่อยไปหาเด็กๆดีไหมถ้าผมไปหาเด็กๆเลยวันมันก็จะเร็วขึ้นมากๆ <laughs> เดี๋ยวไปหาเด็กสัก2คนก่อนเอามาบูสต์เวลาจะได้เร็วขึ้นผมจะได้ไม่ต้องมานั่งเล่น6ชั่วโมงนะ <laughs> โอ้โหนานจริงไม่น่าเชื่อว่าถ้าเล่นแบบไม่มีเตียงไม่มีเด็กเนี่ยมันเล่นนานมากไอ้ผมก็ไม่เคยคำนวณมาก่อนโอเคเช้าแล้ว เดี๋ยวไปหาเด็กก่อนดีกว่านะครับจะได้จบเร็วขึ้นหน่อยในส่วนนี้ผมก็ขอแล้วกันอย่างที่ทราบเดี๋ยวมันจะเล่นนานเกินไปเพราะว่าคอนเทนต์เกมมันก็ไม่ได้เยอะนะในไบโอมภูเขาไฟอะมามะเด็กคนนี้อยู่ไหนเอ่ย ไปตรงนู้นครับจัดไปเด็กคนแรกเอามารีบเก็บแล้วก็รีบไปเลยนะครับเดี๋ยวไปหาเด็กคนที่2ด้วยเอาให้เร็วที่สุด ปล่อยไปโอเคมาคนที่2คนที่2รวดเร็วรวดเร็ว700เมตรฝั่งนู้นจัดไปจัดไป ใน1วันนี่มันจะหาได้ครบไหมที่ไม่รวมช่วงกลางคืนน่าจะเป็นไปได้นะถ้าเร็วพอมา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 ยิงไปเลยไกลๆน่าจะได้อยู่นะเวลาเหลืออยู่ โอเค20วิ20วิเอาเข้าไปดิเข้าไปโอเค เร็ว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  ไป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 ผมว่าทัน โอ้ผมเพิ่งสังเกตเด็กอยู่ในกระสอบไฟนี่นะ <laughs> โอ้โหอบอุ่นกันเลยทีเดียว <laughs> จริงๆนะ วางไปไปครับแล้วก็กลับไปที่ไบโอมภูเขาไฟเพราะอย่างที่บอกฮะเราจะอาศัยอยู่ที่ไบโอมภูเขาไฟอย่างเดียวอันนี้ก็ออกมาเก็บเด็กเล็กๆน้อยๆเพิ่มวันและเวลา โอ้ย มาถึงยังปลอดภัยฮะเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าถ้าตอนเช้าแล้วมันจะได้สักอีกกี่วันเดี๋ยวค่อยมาคำนวณกันใหม่ เรียบร้อยเช้าแล้วฮะดูสิตอนนี้แคมป์ไฟก็มีพวกลัทธิอยู่ไม่เป็นไรปล่อยไปไม่ได้ใส่ใจอยู่แล้วนะครับ คูณ3จาก8ก็ขึ้นมา11 9 10 11เพิ่มมา3เนาะ เดี๋ยวคำนวณแป๊บ เอา3หาร100นะ ไม่สิต้องบอกว่าเอา100หาร3นะครับก็จะได้อยู่ที่33วันในเกมก็คือขึ้นวันใหม่33ครั้งด้วยกันเอา33นี้คูณ4เข้าไปแล้วก็หาร60เหลืออยู่2ชั่วโมงครับ2ชั่วโมงก็อีก จริงๆ2ชั่วโมงกว่าๆอันนี้ค่อยน่าคุยหน่อย <laughs> ไม่ใช่6ชั่วโมงอันนั้นก็เกินไปเอามาผมว่าผมต้องมีอาหารก่อนขอลองตกหน่อยซิตรงนี้กับเบ็ดเลเวล1จะตกได้หรือเปล่า คือที่ผมไปเห็นนะเขาตกได้แบบจำพวกเหล็กอะครับได้ดีนะ โอ้ได้นี้ด้วยฮะ <laughs> ได้กระสุนนะ คือมันจะมีพวกเหล็กกับกระสุนเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเหล็กนี่ก็เป็นแบบสูงด้วยนะครับระดับ3ระดับ4พวกนั้นนะ โอ้โห โอเคมา ไม่ได้ตกนานด้วยนะ ฝีมืออาจจะหายไปบ้างแต่ก็ ไม่ได้ยากอะไรเท่าไรโอ้นี่ไง นี่ไงเห็นไหมได้พวกวัสดุเหล็กอะไรพวกนี้ได้ง่ายไม่ได้ยาก แต่ผมขออาหารก่อนผมขออาหารก่อนสักตัวมาเถอะ เหล็กอีกแล้ว อ่ะแมงป่องก็ได้อ่ะ โอเค เนื้อแค่นี้ก็พอใจแล้วฮะน่าจะอยู่ได้คืนหนึ่งเข้าไปเก็บตัวต่อโอเค ผมว่าสิ่งจำเป็นเนี่ยก็คืออาหารแหละ <laughs> ผมอยากได้อาหารมากๆใครก็ได้ขอหน่อย เรียบร้อยได้นะครับเป็นปลาไหลนะอันนี้ให้ดีไหมเนี่ยลองกินดู โอ้ก็เยอะอยู่นะทำเป็นเล่นแต่ว่าผมต้องหาอาหารตุนก่อนไม่งั้นเดี๋ยวใช้ชีวิตยาก เอาเป็นว่าช่วงนี้เดี๋ยวผมก็นั่งตกไปเรื่อยๆหาอาหารประทังชีวิตไปก่อนเดี๋ยวพอได้เยอะประมาณนึงเดี๋ยวเราค่อยไปสำรวจกันต่อแล้วก็ไปยึดพื้นที่กันอีกไปกัน let's go โอเค หมาป่าไปเกิดด้านล่างนะ <laughs> ตอนนี้ผมเจอจุดแคมป์ใหม่แล้วก็คือด้านบนนี้เป็นก้อนหินสูงๆเลยแถมด้านข้างก็มีบ่อลาวาด้วยครับให้ผมตกปลาได้คือมันเป๊ะมากๆเลยฮะตรงนี้มันมีทางขึ้นไงมันสามารถปีนขึ้นจากบนหลังคาได้แล้วก็กระโดดขึ้นมาบนนี้ได้ด้วย <laughs> แล้วก็เจ้าพวกนี้ผมก็ยิงเอาอาหารได้แม่ perfect สุดๆนะอันนี้เจ๋งแจ๋วเลยผมสามารถฟาร์มของกินได้แล้วก็เดี๋ยวนั่งฟาร์มสักนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวค่อยออกไปยึดพื้นที่กัน โอ้ดีฮะของกินที่ได้จากเมื่อคืนคือเยอะมากๆอ่ะเอาเป็นว่าก็หาจากพวกหมาป่าได้อยู่ไม่ได้ยากอะไรมากมายมามะ เดี๋ยวเรามาเคลียร์ตรงพื้นที่ตรงนี้ก่อนดีกว่าจะได้เคลื่อนที่ได้สะดวกเนาะเพราะว่าเจ้าปล่องภูเขาไฟนี่มันอยู่สักกลาง map เลยเดี๋ยวต้องเดินผ่านอยู่ตลอด โอเคเรียบร้อย มั้ง มัน drop ไปนั่นมาปะ เอ๊ะไม่ drop ดิ แสดงว่ายังมีอยู่ คือถ้าเคลียร์จบมันต้อง drop เอ้ย <laughs> มันต้อง drop gem นะถ้าเคลียร์จบอะ แต่ว่าก็ไม่เห็นมี gem เลยแฮะ สรุปเคลียร์ปะเนี่ย <laughs> โอเคตอนนี้แคมป์ไฟของผมมันดับไปแล้วไม่เป็นไรเนื่องจากเราก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วด้วย แต่เอาจริงนะเจมสีแดงหายไปไหนเนี่ยอยู่ดีๆก็หายไปเลย <laughs> อ่ะไม่เป็นอุ๊ยจะมืดแล้วจะมืดแล้วลืมสวยแล้วสวยแล้วทันไหมเนี่ย วุ่นวายนะครับอันนี้เดี๋ยววุ่นวายอีกมันมาแล้วมันข้างมาแล้วด้วยโอเคโอ้โหดี อุ๊ยมันจะมาอีก สวยแล้วสวยแล้ว ไฟฉายมาก่อนเลยไฟฉายมาก่อนเลยด่วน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 อ่ะเดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนดีกว่า โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วอุ้ยหมาป่ามาอีกเฮ้ยต้องกลับไปที่เดิมก่อนเอาให้ปลอดภัยเอาปลอดภัยไว้ก่อน โอเค โอ้ย เกือบไปแล้ว มา คือที่เข้ามาใช้งานเจ้าเครื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับผมแค่ต้องการหน้าไม้ <laughs> เอามาใช้งานหน่อยมา โอ้ยเจมเขียวครับเจมเขียววันนี้ โอ้นึกว่าได้2รอบ นับผิดนับผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาเรื่อยๆได้อยู่เอาละเดี๋ยวผมมาเคลียร์เจ้าสุดจุดเอ้ย <laughs> ผมจะพูดอะไรนะตะกี้นี้เดี๋ยวผมมาเคลียร์จุดสุดยอดตรงนี้ก่อนน่าจะเหลือเจ้าพวกลัทธิไม่เยอะแล้วจะได้ยึดได้สักที อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โหเกือบ มันนิดเดียวจริงๆทุกๆคนตะกี้นี้มันนิดเดียวจริงๆผมตุยได้เลยนะ โอ้โห ไม่น่าเสี่ยงเลย เกือบแล้ว เดี๋ยว ก็จะมืดอีกแล้วโธ่ เดี๋ยวไปเตรียมตัวอยู่ด้านบนก่อนจะได้ฟาร์มของกินด้วยสวัสดีฮะ โอ้ยมีอยู่2ตัว ยิงลอดตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ครับโกงเกิน โอเคโอเค แบบนี้ได้อยู่โอ้ยสวยสวยสวยอีกตัวโอเคแจ๋ว น่าจะตัวสุดท้ายแล้วล่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะด้านหลังตรงนี้มีไหมไม่มีครับเดี๋ยวเก็บหีบเลย เอาละผมก็ยึดได้แล้วผมก็สามารถยึดได้เป็นที่เรียบร้อย อินเฟอร์โนจัดมา คือเอาจริงนะไม่ว่าจะเป็นกระสอบหรือว่าดาบในนี้เนี่ยมันดีมากๆมันย่างเนื้อให้ด้วยอ่ะมันเจ๋งนี่ฮะผมสามารถยึดตรงนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยนะจริงๆตรงนี้มันเป็นจุดที่ดีมากๆเลยแต่ผมอยากหาวิธีที่มันจะปลอดภัยมากกว่านี้อย่างเช่นผมยืนอยู่ตรงขอบตรงนี้จริงๆมันก็ไม่ได้ปลอดภัยนะต้องหาจุดอื่นก่อน อุ้ยตรงนี้ผมมาได้ด้วย โอเคโอเคโอเคตรงนี้น่าจะปลอดภัยเหมือนกันมั้งไว้ก่อนคือถ้าผมยืนอยู่ตรงนี้เจ้าพวกหมาป่าก็ไม่น่าจะทำอะไรได้แน่นอนส่วนควางอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่มันก็ไม่น่าจะเกิดด้านบนนี้นะเท่าที่ผมเคยเจออ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่ดีมากๆอ่ะ มาไหม มีตัวอะไรอยากจะมาลองดีไหมควางก็ไม่มาใช่เพราะว่าโอ้ยนี่ฮะโอ้ยจุดนี้ได้ครับผมสามารถฟาร์มอาหารได้อยู่โดยที่ควางก็ไม่อยู่เหมือนกัน <laughs> คือจุดสูงๆเนี่ยกวางมันเหมือนจะบั๊กไม่เกิดนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องลงไปด้านล่าง อ่ะแต่ช่างเรื่องนั้นไปเถอะไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว สิ่งสำคัญก็คือผมสามารถฟาร์มอาหารตรงบริเวณจุดนี้ได้นั่นเอง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ และอีกอย่างผมก็ปลอดภัยด้วยโอเคเช้าแล้ว แล้วดูด้านหน้าตรงนี้ครับ ด้านหน้าตรงนี้มีพวกลัทธิยืนกันอยู่ ผมสามารถเคลียร์จากตรงนี้ได้เลย แล้วมันจะเดินมาทำไมเนี่ย ผมจะเคลียร์ได้ไงเนี่ย โธ่ชีวิต สรุปก็ต้องไปเคลียร์ด้านล่างอีก <laughs> อาหารฟรีดีมากตรงนี้ เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เอาเรื่องมากๆ ก็เดี๋ยวผมก็นั่งแคมป์ตรงนี้เลยแล้วกัน มันสามารถทำได้ แต่ก่อนอื่นก็ต้องลงไปเคลียร์กับพวกลัทธิก่อน มามะ อยู่นี่โอเค จัดมา เดี๋ยวผมจะทำการยึด2จุดนี้เลยแล้วกัน เรียบร้อย1จุดก็เปิดหีบได้เลย โอ้บูปินอีกแล้ว <laughs> เอาวางไว้ตรงนี้ไม่ได้นะ ต้องไปวางในแคมป์ ฝั่งนู้นก็อีกกลุ่มหนึ่งมา หมดฮะ เดี๋ยวเอาพวกลัทธิพวกนี้เก็บไปด้วย เดี๋ยวไปสังเวยกัน มามะ เปิดหีบตรงนี้สักเล็กน้อยแล้วกัน เอ๊ะว่าแต่เลือดผมลดจากอะไรเนี่ย ผมโดนอะไรไปตอนไหน <laughs> จำไม่ได้จริงๆ โอเค ได้อันนี้มา แล้วก็ไปเรื่อยๆ ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้ เปิดดูหน่อย โอ้ ได้เลยครับ <laughs> ได้และหน้าไม้ ไม่ต้องไปสั่งวงสั่งเวยแล้ว แต่ไหนๆก็เอามาแล้ว ไปสังเวยดูหน่อย จัดมา อันนี้น่าจะเป็นเจมแดงนะ โอ้โห โอ้โห ได้3ชิ้นเลยเหรอ โอ้ มันสุ่มมาแบบยังไงก็ได้อะ <laughs> สุ่มมาแบบยังไงก็ได้ตอนเนี้ย ก็คือมันมีโอกาสได้หมดทุกอย่างเลยครับ เจมเนี่ยได้แน่นอน แล้วก็อาวุธด้วย แล้วก็รวมถึงกระสอบอันนี้ก็น่าจะได้นะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่กระสอบนี้ก็หาง่ายอยู่ไม่ได้หายาก อ่ะ เอาแมปดูไม่ได้ <laughs> ลืมไป แคมป์ไฟนี่ไฟดับไปแล้ว เดี๋ยวสำรวจแบบคาดคะเนแล้วกัน ตรงนี้ก็เป็นจุดสิ้นสุดแล้ว คืออย่างที่บอกครับ พื้นที่มันไม่ได้ใหญ่มากนะ ก็เลยไม่ได้ยากมากมาย แต่แม่มันก็จะกลางคืนเร็วหน่อย <laughs> มันจะกลางคืนเร็วอะไรขนาดนี้ เอาสักวันหนึ่งนี่ประมาณ6นาทีก็ได้ ตอนเช้านี่ก็4นาทีไป ตกดึกก็อีก2นาที แต่เกมมันก็จะนานขึ้นเนาะ มันนานแน่นอน หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่4นาทีในวันหนึ่งอะมันดูจะสั้นไปหน่อย อ่ะ แต่ช่างเถอะ เอาเป็นว่าตอนนี้อะไรหลายๆอย่างก็เริ่มเข้าที่แล้ว เหลือแต่แค่ไปเคลียร์พวกลัทธิให้หมดพื้นที่ก็พอ และนอกนั้นก็ค่อยว่ากัน มามะ อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้นะ มันก็จะเป็นด้านขวา ส่วนด้านซ้ายฝั่งโน้นผมยังไม่ได้ไปสำรวจเท่าไหร่ ค่อยว่ากัน ค่อยๆยึดกันไปทีละจุดฮะ ไม่ต้องรีบ เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวไปเก็บพวกนั้นมาทำพิธีสังเวยดีกว่า แต่ว่าขอขั้นตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะ ดูซิว่าจะได้อะไร โอ้โห <laughs> ขอเหล็กก็ไม่ได้ แบบเป็นเหล็กอะข้างบนนี้ต่อ คือหีบที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นหีบสีแดงนั่นแหละ น่าจะดีที่สุดในนี้แล้ว โอ้ เหมือนเดิม แล้วดูดิใกล้มืดอีกแล้วครับ ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว คือเวลามันอาจจะดูเหลือเยอะนะ แต่กว่าจะเดินไปเดินมาทุกๆคนลองนึก เนี่ยเวลาแค่นี้ผมก็ไปสังเวยไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าผมไปเนี่ย ผมจะกลับไม่ทัน <laughs> ผมจะกลับไม่ทัน และคืนนั้นก็จะอดอาหารไปเลย และอีกเรื่องหนึ่งผมก็จะเล่นแบบ play safe ที่สุดแล้วกัน เพราะถ้ามาเริ่มเล่นใหม่ก็ไม่เอาดีกว่า ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันในพรุ่งนี้แล้วกัน มามะ รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ฮะ <laughs> ไม่ได้นับเลย แต่อันนี้ได้รอบหนึ่ง ดูซิว่า นี่ไง ได้ดาบอันนี้มาแล้วนะ ก็อย่างที่บอกครับ มันมีโอกาสได้เรื่อยๆอ่ะ โดยเฉพาะไอเทมที่อยู่ในไบโอมใหม่อ่ะ มันก็น่าจะได้ เอาละเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งด้านซ้ายกันบ้างดีกว่านะ ก็คือด้านซ้ายตัวผมนี่แหละ ก็ยังเหลือหอคอยตรงนี้ที่หนึ่งเคลียร์ก่อน และถ้าให้ผมเดาเนี่ย ก็น่าจะเหลือหอคอยนี้หอคอยสุดท้ายแล้ว เพราะเอาจริงแค่นี้มันก็เยอะแล้วนะ ไบโอมเดียวมันเยอะมากๆ ที่เป็นพวกลัทธิอะ โอเค เก็บไปด้วย เดี๋ยวเอาไปสังเวยกัน ในหีบนี้ได้อะไรเอ่ย บูปิน คือตอนนี้ผมน่าจะได้แบบไม่สิต้องบอกว่าน่าจะรู้ไอเทมของไบโอมภูเขาไฟตรงนี้หมดแล้วล่ะ ไม่น่าจะมีงอกเพิ่มขึ้นมาแล้ว นอกจากว่าจะมีอัปเดตเข้ามาใหม่เร็วๆๆๆๆๆใกล้มืดแล้วใกล้มืดแล้ว อันนี้จะได้อีกรอบหนึ่งมามะมามะ คือโอ้เจมเขียว สวยไปเลย ไปแล้ววิ่งกลับก่อน <laughs> จริงๆวิ่งกลับไม่ทันด้วยนะเนี่ย ต้องไปอยู่ตรงบันได ไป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  โอเคโอ้ตกเฉย เดี๋ยวตอนเช้าค่อยไปสำรวจกันใหม่นะฮะ มามะ ฝั่งนู้นก็หมดแล้ว เนี่ยมันเล็กจริงๆนะทุกคน ถ้าผมเปิดแมปได้ผมเปิดให้ดูแล้ว ติดปัญหาเดียวเลย เปิดไม่ได้ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมอุ๊ยอุ๊ยโอ้ย โอ้แล้วมันตีแรงจังอะแมงป่องมันตีแรงแรงมาก ต้องระวัง เนี่ยครับทุกคน ถ้ายังจำกันได้ผมเข้ามาไม่ไกลนะ ก็เจอภูเขาไฟตรงนี้แล้ว แล้วดูด้านหลังครับ หมดแล้วครับ มีแค่นี้เลย อันนี้แคมป์ไฟผมเลเวลสุดท้ายแล้วนะ มีแค่นี้จริงๆฮะ เมื่อเทียบกับไบโอมหิมะเนี่ย ไบโอมหิมะใหญ่กว่าเยอะเลย อันนี้นิดเดียว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเดินสำรวจให้ทั่วก่อน เผื่อจะมีพวกลัทธิหลงรอดออกมาได้ โอเค ผมคิดว่าไม่น่าจะมีแล้ว งั้นไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดหีบให้ครบทุกหีบเลยแล้วกัน เพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นหีบสุดท้ายที่ผมยังไม่ได้เปิด นอกนั้นเปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ต้องเคลียร์พวกแมงป่องให้เรียบร้อยนะครับ เยอะเลยทีเดียว โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้ว ไปฮะ เปิดกล่องสุด เอ้ย หีบสุดท้าย อันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วนะ <laughs> <laughs> อันเนี้ยผมเก็บมา แล้วก็ ใช้ก็ไม่ได้ <laughs> โยนไป เรียบร้อยแล้วครับ ผมเปิดหีบครบทุกหีบแล้วก็เคลียร์พวกลัทธิเรียบร้อยหมดแล้วด้วย เอาง่ายๆไบโอมตรงเนี้ยเป็นของผมแล้ว <laughs> เป็นของผม 100% ไม่มีใครอยู่นอกจากแมงป่องกับผม อ่ะไหนๆก็ยึดได้แล้ว มันขึ้นไปได้ไหมนะด้านบนตรงนี้ ผมว่ามันต้องได้ แต่ดูแล้วมันก็ไม่น่าได้เนาะ กระโดดกระโดด ไม่ได้อะมัน เขาน่าจะทำให้มันไม่สามารถขึ้นไปได้ อ่ะ ค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมก็มาสำรวจเรื่อยๆแล้วกัน เอาเป็นว่าหลังจากนี้เนี่ย คือมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้ว ผมก็แค่พยายามใช้ชีวิตรอดไปในแต่ละวันให้ได้ก็พอ ว่าแต่ผมต้องเล่นไปให้ถึงวันไหนนะ 105 เนาะ ใช่ใช่ 105แล้วก็เรื่องเด็กว่าจะไปเก็บเพิ่มแต่ว่า <laughs> ไม่น่าจะไหวอะตอนเนี้ยไม่น่าจะไหว เพราะว่าที่แคมป์นี่น่าจะเต็มไปด้วยพวกลัทธิแน่นอน งั้นก็ต้องอยู่กันแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงวันที่ 105 นั่นเอง เอาไปกันต่ออย่างต่อเนื่อง 3 2 1 0 และ ก็เรียบ ร้อย เรียบร้อยครับ 105 วัน ครบ100แถมเกินไปนิดหนึ่ง ไม่เป็นไร เอาละแหลกมากครับ <laughs> แหลกมากๆ โอ้โห เดี๋ยวผมพาไปดูสาเหตุแล้วกัน ตอนนี้ก็อยู่ในพื้นที่นี้ครบ 100 วันเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน โดยที่ไม่ออกจากไบโอมภูเขาไฟเลย อยู่แต่ในนี้ คือหลังจากตอนนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วอะหลังจากที่ผมสำรวจเสร็จอะมันไม่มีเลยครับ มันหมดแล้ว ไหนดูซิ แคมป์ของผมนี่เต็มไปด้วยลัทธิหมดเลยครับ โอ้โห เดินเข้ามาใกล้ปุ๊บนี่ทำงานกันตรึม แล้วดูกัน <laughs> อยู่กันเพียบเลย โอ้โห เอาละมา ไหนๆก็จะจบแล้ว ใช้อาวุธไหนดี นี่เลยดาบไฟ ไปครับทุกคน เข้าไปบวกกับเจ้าพวกนี้ทั้งหมด 48 ล้านตัวกัน <laughs> ไม่ขนาดนั้นนะ จัดไป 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 โอ้โห ผมโดนอะไรไปน่ะ ผมโดนอะไร โอ้โหทิศ <laughs> เข้าไปนี่เหมือนโดนกระสุนปืนใหญ่ยิงอัดหน้าแล้วก็ล้มไปเลยอะ <laughs> โอเค ช่างมัน ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกลับไปที่หน้าล็อบบี้กัน กลับมาในหน้าล็อบบี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปกันเลยดีกว่า สำหรับการท้าทายนี้ก็ไม่ได้ยากฮะ หลักๆเลยคือห้ามเล่นพลาดก็พอ ขอแค่นี้เลย เพราะว่าเจ้าพวกลัทธิที่อยู่ข้างในเนี่ย มันก็เหมือนกับที่อื่นๆนั่นแหละ แต่ถ้าเจอตัวที่มันโจมตีแรงๆเนี่ย เก็บที่เพิ่มเลือดให้ดีๆนะครับ อันนี้ได้ใช้แน่นอน แล้วก็เรื่องการประมาทเนี่ยอย่าประมาทเด็ดขาด เพราะว่าผมก็เกือบตุยเหมือนกันนะ ตอนนั้นนะ มันเหลือนิดเดียวนิดเดียวมากๆ แต่ก็รอดมาได้ ก็ถือว่าดีไป อ่ะสำหรับการท้าทายนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ยังไงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน แต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนด้วยกันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมได้แหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม